คำเตือน คลิปนี้มีการแหกปากโคตรเยอะ แต่ดูให้จบนะ
น้องที่ยัง งานทำงานทำงาน โอ้ย ตัดต่อตัดต่อ อืม Life by Sponsor มีวิตามิน บี สาม บี หก บี สิบสอง สูง โอ้ 안녕하세요 สวัสดีครับผม Kyutae Oppa Kyutae Oppa ก็วันนี้นะครับก็เป็นคลิปเกาหลีเที่ยวคนเดียว ep สอง ครับผม ก็วันนี้รู้สึกแบบไม่ค่อยมีแบบเข้าใจไหมกำลังใจอย่าอยู่เนอะรู้สึกว่าเบื่อมากวันนี้ไม่อยากตัดคลิปพักหนึ่งใช่ไหมผมได้ถามหลายคนว่าอยากให้ผมไปเที่ยวไหนต่อหลายคนก็คอมเมนต์นะว่าไปสวนน้ำหรืออะไรแบบไปเที่ยวแบบสวนสัตว์อะไรแล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่าอยากให้พี่ซิมไปเข้าบ้านผีสิง เข้าบ้านคนเดียวก็บ้านผีสิงนะครับที่จะไปวันนี้ชื่อว่า Ripley นะครับ Ripley พัทยามันอยู่ royal garden ก็ปะ ถึงแล้วทุกคนทุกคน royal garden พลาซ่านะครับ โปสเตอร์ที่ดูโปสเตอร์ฉี่จะลาดแล้วแบบว่าผมไม่เคยเข้าบ้านผีสิงเลยนะทุกคนนี่แบบครั้งแรกของการเข้าบ้านผีสิงคนเดียวอะแบบ เชี่ยตื่นเต้น ถ้ากล้องสั่นเพราะว่าไม่ใช่ว่าผมผมไม่ได้เป็นอะไรหรอกผมสั่นเพราะว่าผมกลัวตอนนี้มันถึงแล้วเนี่ย Ripley believe it or not entertainment นี่เนี่ยบ้านผีสิงนั่นแหละ Haunted House ดูนี่ดูนี่ คนในเคาน์เตอร์กูก็กลัวแล้วเนี่ย Oh my god ดู นะทุกคน ขอไปทำทำใจแป๊บหนึ่งทุกคน โคตรตื่นเต้นเลยเดี๋ยวผมจะไปถามว่าเอากล้องเข้าได้ไหมถ้าเอาเข้าได้นี่ผมเข้าไปเลยนะไม่กลัวแล้ว โว้ย ลมพัดลมพัดลมเออเอาเข้าไปได้ไหม ไม่ได้หรอครับ แบบเขาบอกมาว่าเอากล้องเข้าไม่ได้ทุกคนก็เลยเขาก็เอาเบอร์ให้ผมนะเหมือนแบบเบอร์ติดต่อเฮ้ยเหี้ย เบอร์ติดต่อเจ้าหน้าที่อ่ะเดี๋ยวผมจะลองโทรดูนะขอให้ได้แล้วกันวันนี้โอเคทุกคนตอนนี้ก็กำลังประสานงานอยู่นะครับ กำลังกรอกเอกสารอยู่ห้ามเข้าจิตใจยังไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับฝันร้ายจิตใจกูพร้อมอยู่แล้วกูแม่งโคตรแข็งแรงจิตใจกู ทุกคนประสานงานได้แล้ว ถ้าพูดตรงๆใช่ไหมเหมือนผมเหมาอ่ะเหมาบ้านผีสิงเลยอ่ะเอาไปเล่นเองอ่ะ เสียวแบบตึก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  นี่คนเยอะมากนะครับด้านหน้าแต่ผมอ่ะเข้าคนเดียวแหละ โอเค ผมครับช่วยนะครับมือกล้องสุดโหดครับผม โอ้โหน่ากลัวมากนะครับพี่เชื่ออะไรครับ ผมเข้าคนเดียววันเนี้ยน่ากลัวมาก โอ้ครับดูมันเหลือไม่ยาวแล้วนะแต่ผมจะใกล้เข้าแล้วอะตอนนี้รู้สึกแบบปวดฉี่ชิบหายแล้วแต่ผมจะไม่เข้าห้องน้ำเพราะว่าผมว่าฉี่ไม่ออกแน่เลยตอนเนี้ยคนหัวใจวายด้วยไหมข้างในอะ ไม่มีใช่ไหม <laughs> ตอนนี้แบบคนเป็นลมโอ้โหพี่ก็มีแบบคนที่เข้าคนเดียวเยอะไหมหรือผมพิเศษ
มีครับคนทั่วไป
คนทั่วไปเขาเข้าคนเดียว
มีบางคนเขาอยากเข้าคนเดียว
โอ้โหบางคนโอ้โหหัวใจเขาทำมาจากอะไรเฮ้ย หัวใจกูจะ ขอบคุณพี่คนนี้มาก นี่เก็บภาพเก็บภาพทุกที่เลยนะครับเอ้ย good luck good luck ทุกคนเปิดแล้วมันเริ่มเลย เข้าบ้านผีสิงโอ้โหมาแล้วทุกคน โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นดิกู ไอ้ ไม่โหดโหดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหัวใจหัวใจ โอเคโอเคโอเค เข้าไปแล้วนะครับ โอ้ยใจเย็นใจเย็นกันใจเย็น โอ้ยใจเย็นไม่หมดแล้วอย่างนี้
สวัสดี ประตูที่ท่านกำลังยืนอยู่ณขณะนี้ในอดีตเคยถูกเรียกว่าประตูแห่งความ เนื่องจากเป็นประตูที่ใช้ในการขนย้ายศพเข้ามาในโกดังเพื่อทำการตกแต่งศพให้สวยงามก่อนนำขึ้นพิธีไม่เคยโดนหนีบจนนิ้วมือหรือนิ้ว
ไอ้เหี้ย
แต่ผมก็ไม่ต้องการใช้นิ้วมือ
ใจเย็นใจเย็น
ขยับเข้ามาใกล้ๆ
เฮ้ย
ออกรอ
ขี้ติด
หนึ่ง สองสาม พยายามมายืนรอทางด้านนี้
ขอต้อนรับเข้าสู่บริษัทผลิตโลงศพที่ใหญ่ที่สุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ นี่คือนายกริมบี
เฮ้ยเหมือนพี่เลย
และนายสตีเฟอร์ได้ร่วมหุ้นกันก่อตั้งบริษัทผลิตโลงบุคคลใดที่ได้ย่างก้าวเข้ามาในถ้ำร้างแห่งนี้จะไม่มีวัน จะหนีออกมาได้ ตี
โอเคเฮ้ยอย่าตะกอน
ตามกระผมก็มาก็ขยับมาและเอามือสัมผัสไว้ที่ มือมาเลย ถ้าพร้อมแล้วนั้นก็ขอให้โชคดี รออยู่ตรงนั้นสักครู่เดียว
What the fuck
มาแล้ว ผมมีกฎอยู่ห้าข้อที่ต้องทำตาม
โอเค
ข้อที่สี่ ห้ามวิ่งขณะอยู่ในโกดัง กฎข้อสุดท้าย เดินกันอย่างระมัดระวัง <laughs> แล้วก็เชิญ
ว้าว โอ้ยเฮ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 ้ยใจเย็นเดี๋ยว โอเคโอเค แต่เข้าไปเลยนะ กูกลัว เฮ้ยไป ไปไป ใจเย็นเฮ้ย ใครขำ เดี๋ยวเดี๋ยว มองไม่เห็นมองไม่เห็นเออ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 
นั่นนั่นกำลังดูอะไรกันอยู่เข้ามาดูหมอทำงานก่อนสิ ไอ้ยังเข้ามาใกล้ๆไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เพิ่งพาออกมาเขาเรียกว่าอะไร
กินกินกิน ขี้
ฮะเขาเรียกว่าไตรู้จักใช่ไหมไต
ไม่รู้
ภายในนี้อีกทีก็จะเจอกับหมอ
ยังอะไรเออ ไปไหนต่อเนี่ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นนะครับ นี่กำแพง เฮ้ย ศพคน ไปไหนเนี่ยมองไม่เห็น มองไม่เห็น สัตว์ อย่าทำอย่างนี้พวกมัน เฮีย โอเค ไหวอยู่ไหวอยู่ ยังไม่เป็นไรนะทุกคน โอ้ ตอนนี้ต้องไปไหนต่อเนี่ย เฮ้ย ยี่ปวดมืออ้าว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  What the hell ตอนนี้ผมมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับเห็นแค่แสงอ๋อตอนนี้จบยังจบยังเหรอใกล้จบแล้วนะทุกคนใช่ไหมไม่มีอะไรแล้ว น่าจะจบแล้วเฮ้ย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 อะไรอะอะไรอะ What what the what what is that What the sound อ้า ปวดมือ What is oh oh what อ่า เปียกหมด ไปไหนต่อ โอ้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 ว้าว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 ว้ายว้าย เดี๋ยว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  No help you no help you go wait what the hell man เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้ เฮ้ยสายอะไรเนี่ยสายเต็มไปหมดเดี๋ยวอ้า ว้าว shit คนคนอะไรนู่น คนอะไรอ่ะ มันไปไหนต่อ โอ้ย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  โอ้ ช่วยกูด้วย เฮ้ยมันมีผีเต็มเลยอ่ะ ซอมบี้เต็มเลยทุกคน โอ้ ทำไมน่ากลัวอย่างนี้ เสียงอะไร ใคร ออกมา โอ้โอ้ ว้าวเต็ม เดี๋ยว ศพนอน เว้ย ว้าว โอ้ my god เฮ้ยพื้นเป็นอะไรอ่ะ พื้นมีเสียง พื้นเป็นรู เดี๋ยวเดี๋ยว หยุด เฮ้ยอ้วกอ้วกมันอ้วกมันอ้วก ว้าว อุ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ว้าย บันไดบันได โอ้ยโอ้ยสาย มันจะจูบ เอา รูปสัตว์ประหลาดเต็มเลยทุกคน เนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ย เนื้อแตกโอ้ย อะไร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  โอ้ มันคืออะไรมันคืออะไรมันคืออะไร เอา อ๋อ Fuck! ไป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  โอ้
เรียวโพ
โอ้กูจะฆ่า ดูเหนื่อยทุกคนดูเหนื่อยเหนื่อย โอ้ my god หายใจไม่ออกเลย โอ้ไหนดูรูปหน่อยอันนี้ดูรูปของผมนี่รูปผมเนาะ เหนื่อยชิบหายบอกตรงๆอ่าสดชื่น ตอนนี้ผมจะไปต่อนะครับเป็นชื่อว่า Ripley Believe it or not Museum Entrance Ripley Believe it or not
อ่าห้องที่สองก็เป็นอ่า Illusion Gallery ครับ
อ๋อ
ห้องภาพลวงตา
ภาพลวงตาเนี่ยถ้าผมกดจะมีเสียงอ่ะอันนี้ม้า เดี๋ยวมีสะพานอันตรายไหมเนี่ยมันจะตกมันจะ
ไม่ครับไม่ไม่ไม่
มันมันบ้านผีสิงหรือเปล่าเมื่อกี้ผมข้ามสะพาน
ไม่ใช่ครับไม่ไม่มีใครไล่แน่นอนครับ
ไม่มีใครไล่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อกี้ผมอ่ะเดินสะพานมีคนไล่โอ้ ที่นี่ชิวๆนะครับทุกคนชิวๆ
ใช่ครับ
โอ้ทุกคนดูนี่ดูนี่เขาทำอะไรกับจุกนมแต่หน้าเขาดูโอเคนะหน้าเขาแบบนิ่งมากเหมือนเขาฝึกฝนจุกนมประมาณเนี้ยใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ต้อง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 ไปลองดูตรงนี้
อันนี้อันนี้คืออะไรครับโอ้ยบ้านผีสิงนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ลองดูใกล้ได้ครับดูใกล้ได้
เอ้ย เดี๋ยวมันจะมันจะปุ้งหรือเปล่า
ไม่พูดไม่พูดลองดูใกล้
ดูใกล้ๆเหรอ เดี๋ยวพี่คนนี้แกล้งผมแน่เลยเนี่ย
ไม่แกล้ง
ผมบอกแล้วผมไม่มันบอกมันน่ากลัวที่นี่ชิวๆนะครับทุกคนพี่คนนี้สุดยอดจริงๆผมแกล้งผมเฉยเลยโหขอโทษครับทุกคนขอโทษผมผมไม่แหกปากหรอกครับอ่ะไม่มีแล้วเขาไปโดนท่อที่ไหนมาเขาตาย เขาตายแล้วเนอะหรือไม่ตาย
ไม่ครับเขารอดรอดตายครับ
จริงเหรอครับ
ใช่ครับเรื่องราวเรื่องจริงครับ
เฮ้ยมันเป็นเรื่องจริงนี่ความ โอ้เหมือนไอเนี่ยเหมือนละครเกาหลีอะโทเกบิใช่ไหม มันคล้ายๆเลยอ่า ที่นี่เป็นชายหาด
แอบดูสาว
แอบดูสาวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่มีสาวกี่คนครับ
มีอยู่คนเดียวแต่ลองไปดูตรงนู้นดิมีไหม
คนเดียว เอ้าเฮ้ย สาวบิกินี่หายสาวบิกินี่มันอยู่โน่นใช่ไหม What? สาวบิกินี่นะครับเบลอเลยนะครับอ่าไปฝั่งนี้ เฮ้ย มันหายไปได้ไงอะพี่
กระจกสะท้อนครับ
กระจกสะท้อน
ใช่
อ๋อ แล้วผู้หญิงอยู่ไหนอะ
หายจริง หยุดก่อนหยุดก่อนเขาเขาเขาถ่ายรูปอยู่ครับใจเย็น
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง อ้าว เขาเขาคนปลอมเหรอ
ใช่
ไม่นึกว่าเขาถ่ายจริงๆนี่นี่แกล้งคนได้นะเนี่ยแกล้งคนเออเออ they taking a picture เออเออ wait for wait for finish finish okay finish finish go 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 อันนี้นี่อะไรเนี่ย Beware of Hurricane เขาเขียนไว้ ต้องมีอะไรแน่ๆเลยใช่ไหม
ไม่มี
ผมบอกแล้วว่ามันยิ่งกว่าบ้านผีสิงนะที่นี่อ่ะเดินช้าๆกรุณาอย่าอย่าจับผนังว่าแล้วมันต้องมีอะไรสักอย่าง ผมบอกว่ามันไม่โอ้โหน่ากลัวชิวๆนะครับทุกคน ไปไหนพี่รอผม โอ้ ทุกคนทุกคนดูดิ เดี๋ยวแล้วผมคิดไปเองเฮ้ยทุกคนดูดูดูเห็นปะ มันหมุนอะมันหมุนอะหรือเราคิดไปเองวะ จบแล้วเหรอครับ
ครับผม
โอเค โอ้ น่ากลัวนะเนี่ย
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว
ผมมากพี่ครับ
ครับ
ผมครับพี่คนนี้ช่วยผมนะอ่า <laughs> แกล้งมากเลยวันนี้ ผมต้องชิวกล้ามเนื้อนิดหน่อยนะ เมื่อกี้แม่งโอ้โหเก่งทั้งตัวต้องชิวหน่อยต้องชิว โอ้ย อืม ก็วันนี้ผมมีกิจกรรมให้ทุกคนเล่นนะครับคือ เครื่องดื่มไลฟ์นะครับ by sponsor แล้วก็ถ่ายรูปใช่ไหมแล้วก็ลงในเพจ ดับเบิลยู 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 ดอท ไลฟ์บายสปอนเซอร์ ดอท คอม นะครับก็ผมจะใส่ลิงก์ข้างล่างแล้วก็ไปดูรายละเอียดได้นะแล้วเราก็จะมาถ่ายรูปนะครับก็แชร์ภาพประสบการณ์นะครับของคุณที่แสดงถึงการใช้ชีวิตให้สมกับที่มีชีวิตผ่านมาอ่ะแล้วก็แชร์ใน Facebook เป็น Public แล้วก็พร้อมใส่ hashtag นะครับ hashtag mylifebrary แล้วก็ hashtag lifebysponsor แล้วก็อัปโหลดเลยและทางไลฟ์ใช่ไหมก็จะมีสิบรางวัลด้วยกันนะครับมูลค่า ห้าแสน กว่าบาทก็มาลองเล่นกัน อืม ก็ทุกคนนะครับเกาหลีเที่ยวคนเดียว ep สอง ก็จบแค่นี้นะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะขอร้องติดตามก็เจอกันในคลิปต่อไป